สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเรื่องของการจัดแบ่งประเภท หรือว่าการจัดแบ่งหมวดหมู่ โดยเนื้อหาประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 เนื้อหาหลัก อันได้แก่การตั้งเกณฑ์แบ่งหมวดหมู่ 2 ก็คือเป็นตัวอย่าง แล้วก็อันที่ 3 คือการใช้งานเกณฑ์ที่มีอยู่แล้วนะคะ
ทักษะการจัดหมวดหมู่ คือการตั้งเกณฑ์ขึ้นมาและแยกแยะสิ่งต่างๆ เป็นกลุ่มตามเกณฑ์นั้น โดยไม่มีสิ่งใดอยู่สองกลุ่มในเวลาเดียวกัน และไม่มีสิ่งที่ไม่อยู่ในกลุ่มใดเลย ยกตัวอย่างเช่น การแบ่งรูปร่างออกเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลมและวงรี โดยเราสามารถตั้งเกณฑ์ขึ้นมาได้ตามความเหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการจัดหมวดหมู่เครื่องใช้ในบ้าน ได้แก่เก้าอี้ เครื่องซักผ้า โต๊ะ เตียง โทรทัศน์ ตู้เย็น เราอาจแบ่งด้วยเกณฑ์กลุ่มที่ต้องใช้ไฟฟ้าในการทำงาน และกลุ่มที่ไม่ต้องใช้ เครื่องซักผ้า โทรทัศน์ ตู้เย็นก็จะอยู่กลุ่มเดียวกัน อีกกลุ่มก็จะมีเก้าอี้ โต๊ะ และเตียง เกณฑ์ที่ใช้แบ่งไม่จำเป็นต้องแบ่งได้แค่2กลุ่ม แต่อาจมีมากกว่านั้นก็ได้ รวมถึงเมื่อใช้เกณฑ์ที่แตกต่างกัน ก็จะได้รับการจัดกลุ่มที่ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เสื้อผ้า ที่เราอาจแบ่งมันตามสี เราก็จะสามารถแบ่งออกเป็น4กลุ่มที่มีสีเขียว สีฟ้า สีชมพู และสีส้ม แต่หากใช้เกณฑ์ลวดลาย เราจะสามารถแบ่งได้เป็น3กลุ่ม นั่นคือไม่มีลาย ลายทาง และลายดอก เมื่อใช้เกณฑ์ประเภทเสื้อผ้าเดียวกัน จะถูกแบ่งออกเป็น5กลุ่ม ได้แก่เสื้อเชิ้ต เสื้อยืด ชุดวันพีซ กระโปรง และกางเกง โดยการแบ่งประเภทยังสามารถใช้เกณฑ์ที่มีอยู่แล้วในสังคม เช่นการแบ่งประเภททาส การแบ่งประเภทสัตว์มีกระดูกสันหลัง เป็นต้น
หลังจากที่ทุกท่านนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องของการจัดแบ่งหมวดหมู่แล้ว อย่าลืมเข้าไปทำการทดสอบตัวเองต่อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้กันไป ผมหวังว่าทุกคนคงจะสนุกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ